สวัสดีครับ ผมน็อตครับ BMW Genius Europa Motor นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเทคโนโลยีครับ ที่มีเข้ามาใน BMW Series ห้า LCI ใหม่นะครับ ว่าแต่ละรุ่นมันมีออปชันอะไรเพิ่มเติมแล้วมันทำงานยังไงบ้างนะครับ สิ่งแรกครับ รถคันนี้มี Heads Up Display นะครับ Full Color นะครับ แจ้งเตือน สี่ สิ่งหลักๆนะครับ ก็คือ หนึ่ง ความเร็ว สอง นะครับ Navigation ครับ สาม Notification ครับ สี่ ครับ เป็น Entertainment นะครับ สิ่งที่ สอง นะครับ เครื่องเสียง Harman Kardon ครับ คันนี้นะครับได้เครื่องเสียง Harman Kardon ที่มีลำโพงทั้งหมด สิบหก ตัวแล้วนะครับ สามารถปรับ Equalizer ได้นะครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาอีกนะครับ ก็คือประตู Soft Close ครับ มีอยู่ใน สาม รุ่นหลักๆ แล้วนะครับ หน้าจอครับ สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ มีระบบ Driving Assistant นะครับ เพิ่มมาก็คือ หนึ่ง พวก Lane Change นะครับ Lane Keeping นะครับ การแจ้งเตือนจุดอับนะครับ การดึงพวงมาลัยกลับ สิ่งที่เพิ่มมาในเรื่องอัตราเร่งนะครับ ก็คือ Extra Boost นะครับ รถคันนี้ใส่ Extra Boost มาให้นั่นหมายความว่ารถคันนี้สามารถทำแรงม้าได้เพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยเก้าสิบสอง แรงม้าแล้วนะครับ ใน ห้าสามศูนย์ อี เอ็ม นะครับ จะใส่พวกระบบ performance นะครับ หรือการขับขี่เนี่ยเพิ่มเติมใส่เข้ามาในรุ่นนี้เยอะ ผมจะยกตัวอย่างครับ รุ่นนี้ใส่ระบบ e-Deagle Active นะครับ นั่นคือล้อหลังจะกระดิกตามนะครับ สาม องศาเพื่อให้วงเลี้ยวของรถเนี่ยมันแคบลงนะครับ แล้วก็บวกมากับระบบช่วงล่างที่มันเป็น Adaptive นะครับ คือเป็นช่วงล่างปรับไฟฟ้านะครับ ปรับแข็งตามโหมดสปอร์ตได้นะครับ ทำให้สมรรถนะของรถรุ่นนี้เข้าโค้งได้มั่นใจยิ่งขึ้นครับ พอมาบวกกับ e-Deagle แล้วนะครับ มันทำให้รถคันนี้สมบูรณ์แบบ ส่วนที่ใส่เพิ่มเข้ามาในรุ่นนี้อีกนะครับ ก็คือ Adaptive Cruise Control Stop and Go นะครับ Adaptive Cruise Control Stop and Go เราสามารถนะครับปรับได้ สี่ ระดับนะครับ ที่พวงมาลัยของเรานะครับ Adaptive เนี่ยครับจะทำงานด้วยความเร็ว สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปแล้วนะครับ สามารถจะตั้งค่าได้นะครับว่าจะให้เขาล็อกที่ความเร็วเท่าไหร่นะครับ ส่วนระยะก็สามารถตั้งได้จากพวงมาลัย ในการที่รถเราหยุดสนิทแล้วนะครับ รถจะถูกบันทึกความจำให้อีก ห้า วินาทีนะครับ ถ้ารถเกิดการไม่เคลื่อนตัว ก็จะถูกตัดระบบทิ้งนะครับ เราก็ต้องรีซูมใหม่กลับไปได้เช่นกัน ระบบแอร์ครับ เป็นระบบ โฟร์โซนแล้วนะครับ เราสามารถปรับแอร์ได้ทั้งหมด สี่ โซนนะครับ ก็คือสามารถเลือกอุณหภูมิของแต่ละท่านได้เองนะครับ ปุ่มสวิตช์ของแอร์นะครับ เป็น touch screen แล้วนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาพิเศษที่สุดเลยคือระบบ digital key นะครับ คือเราใช้โทรศัพท์ iPhone นะครับ สามารถปลดล็อกรถสตาร์ทรถได้แล้วนะครับ แล้วเราสามารถนะครับส่งผ่าน wallet ได้อีก ห้า เครื่องนะครับทำให้รถคันนี้ครับหรูหราและทันสมัยมากขึ้นนะครับ ไม่ต้องพกกุญแจแล้วนะครับ นี่คือฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใน BMW Series ห้า ใหม่ของเรานะครับ มีตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ สามารถสอบถามหรือ Inbox มาที่ Europa Motor ได้นะครับ วันนี้ครับผมน็อตครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ